หยับร้อนหยับร้อยวันนีวยาว,ยาวไม่ยาวไม่ยาวไม่ยาวสามทุ่มดอยน่าจะไปละ <c oughs> อลิสเหรอถ้ามันไม่รู้ว่าเราอะไรสตาร์มันเหนื่อยไปหน่อยปะ

and ดอยไม่ได้รับเวฟเลยจนนของดาขอบคุณคุณสุภวิทย์นะครับ And Slayer have appeared. First blood. Dragon has been defeated. Victory has been defeated. โอ้ปิ้งจะปิงได้แล้วลูกสกิลวไม่โดนนอย่างี้อุ๊ยอุ๊ยจะตุ้ยเย็แล้วไม่อนนอยอยยมยกลับเขาเรียกว่าคนเด้อ Yeah, An enemy has been defeated. Done. An ally has been defeated. I seek heroes of the land to join my cause. อืมถ้ามีคนเปิดแบบให้ก่อนเนี่ยแลนสกิลโคตรง่ายเพราะเรารู้ศัตรูกำลังจะเดินไปไหนแต่ว่าแกบเพื่อนไม่ค่อยยินเปิดโซนเท่าไหร่เล่นยากโดยต้องมานั้งเลงเอะไรยะกใกล้ๆอ่ะยากไปนะเหล็กแรกแรก

โอ้ประตูยี่จะตายนะ,ะมาแหลกอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้หลกแหลกแหลกโอ้โห้หลวงหลวงอ๋โอ้ให้กูเดินกลับมาไอ้เหี้ย <I S 1> ปิง โอไม่มีไม่มีคนคุมเลยมึงเปิดอันต <si ิยิงกูสองรอบงี้เลยอ่ะโอเคอ่ะไอรีเข้าบ่อยเอโดนคีลาเข้าบ่อยบ่อย It means nothing me. Attack! Dragon has been defeated. Enemy ultimate. <laughs> an enemy has Protect been defeated. Yourself. You have defeated <laughs> an enemy. Make kill Your team has destroyed a tower. Dragon and Slayer have evolved. Pay attention to Middle Lane. Your tower has been destroyed. We are Affection? It means nothing to me. มึงมีคนสอนให้ดูโคตรเล่นคนง่ายเลยดูง่ายจัดว่าต้องยิงปังไงล้มี่ยเรียวกว่าเล่นแบบมีโซนถ้าเล่นแบบเมื่อกี้เล่นไม่มีโซนเท่าไหร่ แครนได้ละกูผักมันแล้วดันออกไหมแหลกแหลกแหลกมาก Your team has destroyed a tower. To join Right, Your team has destroyed a tower. <laughs> ตัวมันจายแตเมจแนวหลังดีมากเลย <On> จ่ายใส่แนวหลังเนี่ยนะไให้จ่ายใส่แนวนะฮะ <Blood bad. S 3> เดือดเดือดเอะ v สามสิบอร์็นะตนตัวมันการันตี30%มสเปนะ ควรแบนไหมไดอยว่าหน้าแบนนะมันแรงมากถ้าเล่นดีๆแรงมากแบบแรงมากๆเลยแต่ดอยโดนล้วงหนักนนะแต่ดอยรู้สึกว่าดอยก็จ่ายดาเมจไม่ยากยิ่งเจอซัพพอร์ตแบบว่าเป็นซัพพอร์ตระยะไกลด้วยกันตัวนี้เป็นไกลกว่าเล่นง่ายกว่าอีกนะครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจคนทาคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝายตาแม่นะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน